พอเล่นมายากลแบบนี้ชอบไหม
ชอบไม่มีเต้นด้วยเพลงที่นี่จ้า
อ่ามีเต้นด้วย
เพลงเจนนี่จ๋า
คือถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ต้องคอยซ้อมคอยอะไรกันอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้า อ่อนซ้อมห่างการซ้อมอ่ะลืม ค่ะคือเด็กเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยคือถ้าไม่ได้ซ้อมหรืออย่างเต้นเนี่ยที่ว่าเต้นเก่งๆอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าจะไปออกงานโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่ได้มาซ้อมกันเนี่ย ก็คือ step แต่ละคนนี่ก็ ผิดพลาด
ครับ
ลืมอย่างเงี้ยค่ะต้องซ้อมบ่อยๆ
คุณหมอท่านหนึ่งนะครับเขาก็แนะนำบอกว่าจะต้องรีบนะครับกระตุ้นพัฒนาเด็กตั้งแต่เล็กเลย2 สัปดาห์แรกเนี่ยที่จากคลอดแล้วเนี่ยเราก็พาไปฝึกเลย นะครับเพราะว่าคิดว่าเวลานี่เป็นสิ่งสำคัญ นะเราก็พยายามที่จะพาฝึกเลย นะครับเช่นไปบางแสนอย่างเงี้ยก็ฝึกเลยเขาเดินบนทราย นะครับให้ไปถูกคลื่นเพื่อที่จะได้รู้สึกว่ายืนแล้วมันมั่นคงอะไรต่างๆเหล่านี้ รวมพอโตขึ้นมาหน่อย เราก็พาเข้าโรงเรียน ผมก็พาไปโรงเรียน ทั่วไปหมดเลยนะครับแล้วผมก็ไปบอกแบบเปิดเผยด้วยไปคุยกับ คุณครูเลยว่า ลูกเราเป็นแบบนี้นะ เราไม่ปิดบังนะว่า เปิดเผยเลยลูกผมเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับตอนนี้สามารถนั่งถ่ายอุจจาระได้ ฉี่อาจจะยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ระหว่างมาเรียนอาจจะใส่แพมเพิร์สได้อะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยสมมตินะฮะเราก็จะบอกเขาเลยคนอื่นไปที่2ที่แล้วเขารับเลยผมอาจจะต้องเป็น10เป็น20ที่ แต่เราก็ต้องพยายามหาให้เจอให้ได้แล้วก็เจอจริงๆครับ มันก็ยังมีอยู่ในสังคมที่เขาอยากรับเรา